สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ปรัศนี ก้าวไกล-เพื่อไทย วันนี้ขอเป็นศิรานีสักวัน คือมีแฟนท่านหนึ่งคอมเมนต์ถามผ่านท้ายคลิปไทยโพสต์ใน YouTube เมื่อวานว่า พงษ์ทัศน์เกิดทับทิม สวัสดีมีความสุขครับคุณเปลวสีเงิน อ่านบทความและบทวิเคราะห์แล้ว ประเทศไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนกันล่ะครับ เพราะสองพรรคบวกกันแบบนี้ หันไปขวาหันไปซ้าย ต่างก็พยักหน้าจับมือกันแน่นซะขนาดนี้ ประเทศคงหมดเกลี้ยงแน่นอนใช่ไหมครับ ก็ขอตอบคุณพงษ์ทัศน์ว่า ประเทศเกลี้ยงช่างมันเหลือสิริกัญญาไว้คนเดียว เดี๋ยวก็ฟื้น เธอนอกจากสวยชนิดเฉือนพันนิกาขาดไปแค่คางแล้ว ยังฉลาดเหนือมนุษย์และสัตว์ เพราะอย่างนั้นธนาธรผู้มีอำนาจเหนือก้าวไกล ถึงได้ส่งเธอลงมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีคลังไงล่ะ ต่อให้อดัมสมิธบวกจอห์นเมนาร์ดเคน ก็ยังไม่เท่าหนึ่งสิริกัญญาเจ้าของทฤษฎีหนึ่งสูงหนึ่งต่ำ หนึ่งสูงคือให้ค่าแรงขั้นต่ำสูงสูงสตาร์ทที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ด้วยค่าแรงสูงนั้นจะทำให้หนี้สินครัวเรือนลดลง และสร้างกำลังซื้อทำให้เกิดสภาพคล่องในระบบธุรกิจการค้า หนึ่งต่ำคือให้เปิดแบงค์มากๆ ด้วยแบงค์มากๆนั้นก็จะทำให้แบงค์แข่งขันปล่อยกู้ด้วยระบบแข่งขัน จะทำให้ดอกเบี้ยต่ำลง ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำ ประชาชนก็จะเข้าถึงแหล่งเงินทั้งง่ายทั้งมากขึ้น การกู้เอาไปกินไปใช้นั้นจะเป็นแรงฉุดเครื่องจักรเศรษฐกิจให้หมุนในอัตราเร่ง สิริกัญญา เธอช่างหัวแหลมยิ่งกว่าหัวลิง คิดสูตรนี้ออกมาได้ไง มันครอบคลุมทั้งเศรษฐศาสตร์จุลภาคมหภาคเลยรู้ไหม ทำให้หมดห่วงไปเลย เรื่องที่ว่ารัฐจะหาเงินที่ไหนมาแจกจ่ายเป็นสวัสดิการตามนโยบายก้าวไกล เช่นคนชราเดือนละ สามพัน บาท ค่าแปลงเพศ ค่าผ้าอนามัย รัฐจ่ายนั่นนะ ในเมื่อรัฐบาลก้าวไกลนำไอเดียเปิดแบงค์มากๆ แข่งกู้ แล้วดอกเบี้ยจะลดนั้น ไปประยุกต์ใช้กับนโยบายอื่นๆ เช่น สุราเสรี การส่งเสริมการแข่งผลิตให้มากๆ ส่งเสริมแหล่งบริการให้มีมากๆ สนับสนุนการดื่มให้มากๆ จะได้เก็บภาษีมากๆ เซ็กเสรีกะรีก้าวหน้า ตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การซ่องของก้าวไกลนั้น จะช่วยเร่งส่งเสริมการขายตัวให้ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนจะเก็บภาษีเป็นรายประตู หรือคิดราคาประเมินเป็นเดือนตรงนี้ผมจนปัญญา ต้องให้ว่าที่รัฐมนตรีคลังก้าวไกลผู้รอบรู้และเชี่ยวชาญ เจียระไนไอเดียให้สรรพากรและสรรพสามิตไปดำเนินการ แต่ถึงขั้นต้องแต่งตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบประตูเซ็กเสรีจากสมาชิกสภาไปทำหน้าที่นายตรวจหรือไม่คงต้องนำเรื่องเข้าครม.แปดพรรคชี้ขาด ด้วยนโยบายการเงินการคลังนี้ แม้ประเทศถึงขั้นหมดเกลี้ยงแต่รับรองไม่ถึงขั้นหมดตูดแน่นอน เพราะนโยบายสุราเสรีโสเพณีก้าวหน้าของก้าวไกล อย่างน้อยๆถ้าซวยจริงๆก็ยังเหลือร่างโทรมและซากซ่องและเครื่องต้มกลั่นฝากไว้ในแผ่นดินเป็นมรดกอนาคตของคนรุ่นใหม่ด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ว่าชาติไทยยุคแยกชาติล้มสถาบันของคนรุ่นใหม่ในรัฐบาลสามนิ้ว เคยรุ่งเรืองขีดสุดด้วยอุตสาหกรรมต้มเหล้าเสรีและอาชีพโสเภณีคือเสรีภาพในร่างกายของกู เหล้าเสรีโสเภณีก้าวหน้านั้นเป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์คิดค้นใหม่ของรัฐบาลคนรุ่นใหม่ ด้วยหลักการ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงและจับต้องได้ ในราคาดื่มและเสพสมที่เป็นธรรม ทั้งสุราที่ดื่มทั้งโสเภณีที่บริการ ดังนั้นรัฐบาลก้าวไกลจึงส่งเสริมการผลิตให้ผลิตสุราเสรีมากๆเปิดสถานบริการสถานมั่วสุมมากๆชนิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะด้วยระบบเสรีภาษีปากประตูตัดคนกลางและค่าคุ้มครองจากตำรวจออกไปเหลือแต่ค่ามาเฟียการเมือง ซ่องและร้านเหล้าก็จะพลึบเสรีทุกหัวระแหง ไม่เว้นตามซอกข้างศาสนสถานข้างโรงเรียนในมหาลัย ก็จะทำให้เกิดการแข่งขันในระบบตลาดเสรีทั้งตลาดล่างและตลาดบน ด้วยทฤษฎีเศรษฐศาสตร์การสุราและการซ่องนี้ ก็จะทำให้ทั้งประชาชนทุกชนชั้น ทั้งนักเรียนนักศึกษาเข้าถึงสุราและโสเภณีในราคาที่ถูกลง ฉะนั้น คุณพงษ์ทัศน์สบายใจได้ ยังไงยังไงก็ยังเหลือซาก ทีนี้ถึงประเด็นที่สองที่คุณพงษ์ทัศน์ถามว่า ประเทศไทยจะเดินไปทิศทางไหนในเมื่อสองพรรคจับมือกันแน่น สองพรรคที่ว่านั้นคงหมายถึงก้าวไกลกับเพื่อไทยใช่ไหมครับ ถ้าใช่ ก็มอหอคือหมดห่วงได้เลยคุณพงษ์ทัศน์ เพราะผมดูการเดินแต้มในกระดานของเพื่อไทยแล้ว แค่แย่เม็ดทิ่มเบี้ยหน้าขุนให้ก้าวไกลหลงกินเพื่อเปิดช่องขยับโคนกลุยทางขุนเท่านั้น ได้ยินอาจารย์วันนอร์ประธานสภาให้สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อวานว่า พฤหัสที่ สิบสาม กรกฎาคมจะประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายก ถามว่า แล้วเพื่อไทยจะยังโหวตให้พิธาก้าวไกลเป็นนายกไหม โหวตให้พันเปอร์เซ็นต์ แบบนี้หมายความว่า เพื่อไทยก็ยังจับแน่นกับก้าวไกลเพื่อเป็นรัฐบาลด้วยกันนะสิ ก็บอกแล้วแค่ขยับโคนพิทักษ์ขุนและขุนนั้นไม่ใช่พิธาขุนของก้าวไกล หากแต่เป็นขุนของเพื่อไทยเองต่างหาก ประธานวันนอบอก ถ้ารอบแรกไม่ผ่านก็จะเสนออีกสัก สองถึงสาม รอบต่อจากนั้นถ้าพิธายังไม่ผ่านคือได้เสียงโหวตให้เป็นนายกไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป ถึงตอนนั้น ค่อยมาว่ากันอีกทีจะเอายังไงต่อ นั่นก็คือพิธารู้ อุ๊งอิ๊งรู้ ธนาธรรู้ ทักษิณรู้ คือทุกคนรู้หมดว่าพิธาพ่อของส้มล่มปากอ่าวพันเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเพื่อไทยจะทำลายภาพลักษณ์พรรคอันดับสองโดยทำตัวเป็นพรรคไม่อยู่กับร่องกับรอยให้เสียหมาไปทำไม มิสู้ทำยึดมั่นใน เอ็ม โอ ยู ไปจนถึงวินาทีสุดท้าย เมื่อพิธาหายท้องมรดกที่ได้มันจะตกไปซะที่ไหนล่ะ ในเมื่อสามรอบสิบรอบพิธาก็ไม่ผ่านด่านสว เพื่อประเทศชาติต้องเดินหน้าเพื่อไทยพรรคอันดับสองก็จำต้องเสียสละเพื่อชาติรับเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกล แล้วเพื่อไทยจะเอาพรรคก้าวไกลร่วมด้วยไหม ทักษิณเป็นแค่หัวหน้าคอกหมาไม่ใช่คอกควาย ฉะนั้นทักษิณจะบอกก้าวไกลเหมือนที่เคยบอกคนเสื้อแดงว่า ผมขึ้นฝั่งแล้วอย่าแบกเรือตามผมมากลับไปเถอะประมาณนั้น เพราะทักษิณอ่านขาด ถ้ายังเอาก้าวไกลผู้มีนโยบายยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองร่วมเป็นเรือพ่วงเพื่อไทยบวกก้าวไกล ไม่ว่าจะเสนออุ๊งอิ๊งเศรษฐาหรือใครก็ตามเป็นนายก สิบรอบร้อยรอบก็ไม่ผ่านด่านสว ดังนั้น ที่เห็นเขาจับมือกันแน่นนั้นก็แค่ตอนนี้ อีกไม่กี่วันเองก็ถึงสิบสามกรกฎาคมก็จะเห็นหมากตาเรือสกัดตาเดินก้าวไกล ส่วนเพื่อไทยจะขยับมารุกคาดกินทั้งโคนทั้งขุนก้าวไกลตอนไหน ไม่รู้เดือนกรกฎาคมทั้งเดือนจะถึงตอนนั้นหรือไม่ ก็ต้องดูไปทีละตาก่อน เอาเท่านี้คุณทัดพงษ์น่าจะสบายใจขึ้นนะ คือใครเป็นนายกตอนนี้ยังเป็นลูกเต๋า หมุนติ้วติ้วอยู่ในถ้วย ที่ค่อนข้างชัวร์ก้าวไกลกับเพื่อไทยจะร่วมเป็นรัฐบาลด้วยกันมีโอกาสแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสเพื่อไทยแยกขั้วจากก้าวไกลไปจับขั้วใหม่ตั้งรัฐบาลมีโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผิดจากนี้ให้ถือว่าผมไม่ได้พูดนะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า